ใครหิวบ่อยกินจุกจิกตลอดวันไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
มิสกุ๊กแนะนำนี่เลยน้องใหม่สายรักสุขภาพ
กับ Nautilus X สิบ มิสชอบสองรสนี้มาก ไอเรามันสายหวานแต่สองสูตรเนี้ยเขาลดน้ำตาลลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ หิวดึกแค่ไหนก็ไม่หวั่น
มื้อเช้าจะรีบแค่ไหนก็ไม่กลัว
เพราะมีตัวช่วยดีๆ ไม่เกิน สอง นาทีก็อร่อยอยู่ท้อง ไม่รบกวนเวลานอนแถมไม่กวนเวลาทำงานด้วย ดูคลิปนี้จบทำกินได้เลย
Nautilus X สิบ Oatmeal Mix Berry สูตรน้ำตาลน้อยแคลต่ำแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคล ส่วนตัวมิสกุ๊กชอบใส่นมผสมกับโยเกิร์ตทุกคน เพราะดีต่อลำไส้กินดึกแค่ไหนก็ไม่กลัว แล้วนี่ใส่เบอร์รี่ลงไปด้วย เหมาะกับคนสายตาสั้นแบบมิสสุดๆ และนี่ Nautilus X สิบ Oatmeal Dark Choc สูตรน้ำตาลน้อยแคลต่ำแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ แคล และเหมือนเดิมค่ะ เทนมและโยเกิร์ตลงไป คนให้เข้ากัน ถ้วยนี้มิสกุ๊กเก็บไว้กินตอนเช้า แช่ตู้เย็นค้างคืนไว้ได้เลย
ใส่แล้วใส่แล้ว ดีนะที่เตรียมมื้อเช้าไว้แล้ว เริ่มวัน